แต่
ภรรยาจะเวลเร็วกว่าเรานิดหน่อยเพราะว่ามันอยู่คนเดียว อิชาโคกำลังเดินกลับบ้านมา ไม่รีบค่ะบอกเลยว่าโดนล็อกเท่ากับตายเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเวลสามถ้าโดนล็อกใช่ปะหนูจะต้องเข้าไปวางแถบอยู่แล้วพี่ Black Shield ให้หนูนะไม่งั้นมันจะยกหนู
ได้ได้
เลิศ เออ
โอ๊ย
มันก็เจ็บเหมือนกันเฮีย เดี๋ยวต้องขอ Black เอ้ยอะไรอะไรหล่อน
เว้ย
ชาโคอยู่แถวล่างชาโคอยู่ล่าง
โอเค
นั่น
โอเค
น่า น่าจะรอให้มันพุ่งมา
สามวิ
มันรอข้ามไว้อยู่
สามวิ อ๋อ
อีไม่เป็นไรพี่คิดระวังตัวด้วย มันมีฮิวไง
ดักหน้ามัน
จบ
มันมีฮิว
ไป
สวยมากพี่คริสไม่
เอาตาย พี่ละเป็นพี่รักใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันโดนพื้น ตายก็ดีแล้ว
นี่ชนะซีรีส์
it's okay เลยถ้ามันไม่ตายมันจะแย่แต่ตายก็ดีแล้ว เดี๋ยววางพื้นช่วยหนูหน่อยเดี๋ยวจะเคลียร์ wave เว้ยต้องเคลียร์ wave
มาไวจังอะ
เฮ้ย
ทุบนี่แปลว่าทุบหลัง
เออ
แถบนะ
แอะโอ๊ย
ไม่ตายตีไม่ถึงอ่ะตีไม่ถึงเฮี้ยมากกูจะไม่ยอมให้นาฟิลีได้คิวกูจะต้อง
โอ้โหอยู่ใกล้แค่นี้
สัตว์
มันปล่อยยังไง
อย่านะอีดอกโดนล็อกตายนะกูเพื่อนเล่นมึงหรอ
เส้นหายนะคะ
ล็อกใครโดนบอกเลยว่าอีกไหนได้เลยค่ะถ้ามี
ได้มีแต่ขอวอร์ดก่อนแปะ
ได้ค่ะ จบใครเฮี้ย จะหยุดไหม มาไปทางไหน ไป ไปเลยค่ะพี่คิดมันอยู่ข้างในนี้ หนูมีฮิวค่ะ จะหยุดไหมเฮีย
ว้าย
สวย
โหยเห็นอีหมานี่ดุกดิกมากกูนึกว่าฝั่งนู้น
มันมานะ
แล้วคือแล้วคือทันทันผู้ไม่เคยมองปีนี้แบบเลยโอเคโอเค
ไม่ได้เก่งดอก
ระวังนะ
วาย
เออ
ยังไม่ได้
โอเคเอ้ย
ยังไม่ได้นี่อัลตินะตอนเนี้ย
ระวัง
เพราะกระผมไม่มีสตาร์
มันโดดเข้าร่องไปแล้ว
โอ๊ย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 แจ็คมีออกไหมนะมีออกปะ
มีค่ะมีค่ะ เป็นเฮียอะไรอีดอก
เมื่อกี้ใครได้คิวไปอ่ะ
เป็นไงล่ะกู skill สาวแล้ววางแถบมึงก็โง่ไปโดนเขาเพิ่งปัญญาอ่อน
ไอ้นี่เหรอ ทำไมไม่ใช่ชาโคกันนะ
ตีข้างหลังตีข้างหลัง
เซตลงไปนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูรอดแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าตรงนี้ก่อนค่ะ ฉลุมมาอยู่ตรง
เซตแถวนี้ค่ะเซต
ว้าย
นั่นไง
รอด นั่นไงนั่นไงนั่นไง ว้ายรอดล็อกแม่นเกินร้อยสาวน้อยสาวน้อยคริสโตเฟอร์คือเกินจริง
คริสโตเฟอร์
โอ้ย ตายสุด
อืม
ไม่คริสติน
เลโด
คริสตินเท่านั้น
เฮ้ย
โอเคคริสติน
เอ้ย โอ้
สาวน้อยคริสติน
ก็คือเมน เมนแกงแพงค่ะ
เฮ้ยมึงจะหยุดไหมอีชาโค
ๆเอ้ยมันเก๋
ชาโค
ทำไมอ๋อมันออกของเคียวหวาดมาเลยชิ้นแรกเปรี้ยวเหรอ มีฮิวนะคะถ้าพี่อติพี่เด้งพี่อติเลยนะ สวยมาก
เฮ้ยแต่ได้ตึ้งอยู่ โอเค เฮ้ย
อีควาย
เฮ้ย
อืม
อาริยาแฟดแล้วเหรอ
วัดตัวคอไตเกอร์
มันแฟดแล้วมันแฟดแล้วอีเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวยมากค่ะ
ไม่กระเด็นหรอกค่ะ
ลองดูด้วยได้ไหม
เอ้ย
เซตก็หายนะคะ
อะไรอ่ะ
ทาโก้ยังไม่หกอีกเหรอ
ยังมัวแต่เดินลาดไง
มันเดินแก๊งไงพี่โดนปวดผมไง
เดินอย่างเดียวเลยบอก
มันไม่ไปไหนสักทีเนี่ย
แต่พี่เดินช่วยได้นะเดินช่วยเยป่าได้นะหนูโอเคละ
เซตหายนะ
มาหาเราปะวะ
หนูว่ามันไปหาพี่แน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรกับอ้าวยังไงเฮียเยอะมากพี่หนีไปเลย โอ้โหเยอะมาก แล้วเออเออเออมันแฟดตามด้วย แต่ว่าเอ้ยนิดเดียวสัญญาก่อน
ไม่รู้ว่าสัญญาไปแล้วนะออกมาเดี๋ยวก็ตายอยู่ดี
ยื้อเวลา
ไม่กดก็ได้
ยื้อเวลาหัวใจ
สี่วิ มาสิอีแก่
เออมาสิมาสิ
ไม่กลัวเลยนะคะ
หายละ
อะไรมันแฟดเหรอ
เอาเอาโอเค
เอาอีเหี้ยนี่ไป
อันติอีกสามวิค่ะสอง อ๋อสกิลมาโอเค
เออ โอ้ครับ
ตู
กูวิ่งมาซูมแต่ไกลเลยค่ะเอ้ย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 อะไรอยากจะทำซันนาเกรสหรอ
มันเอาหนูแน่เลย รอดจ้า
เพราะมันมันเว้ย
โอ้
คือคือแบบมันตายแล้วโอ๊ยอ่ะกูได้คิวอ่ะ
โอ้ตายเถอะ
เออทาโก้แถวนี้ทาโก้แถวนี้มันวางกล่องตรงนี้
ที่ไหนวะ
นี่ไง ทาโก้
เนี่ยไปละ
อี
เอาแม่ลูก
โอ้ยเอ้ยเกาะฮะโลมาจากไหน
ควาย มาสิ อีโง่ กูไม่ใช่คนโง่ควายค่ะถ้าเล่นเวทค่อยมาว่ากันนะเอาตัวปอดิปัญญาอ่อนโง่เหมือนควายจริงนะมึงอะ
ไม่งั้นหนูได้ของอ่ะ
เกินช้าจัดไปเหี้ย
เฮ้ยพี่คริส
แต่ก็ยังไม่อยากออกเลยตอนนี้ขอรีบทำเน็ตกับ
สวยมากค่ะ
กำลังไป
พี่คริ
โอเค
ส
อ๋ออ่ะ
ได้หนึ่ง ได้หนึ่งได้ Shaco ไม่เป็นไร แต่ช่างมัน
ลอกเส้นลงไปนะคะ
โง่ควายเหี้ยหมาปัญญาอ่อน
เดี๋ยว
ตอนเกิดมึงโดนตัดก้านสมองเหรออีเหี้ยโง่ขนาดเนี้ยเฮ้ยอะไรอะ
มันอยู่ตรงเนี้ยประมาณสามตัว มันอยู่ตรงนี้สามตัวแรงมากแต่เอาชอบ
หมามึงก็ยิงมาแล้วค่ะแค่นี้มึงกูจะกลัว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่เต็มเลยเพื่อนอยู่เต็มเลย
เอ้าอะไรอีกอีนี่ก็โดนค่ะอะไร กูวางแถบค่ะคือแกคือเหมือนจะตาคือดูแบบอีนี่วิ่งตามฉันหรอคืออย่างนี้ตลอดไป มึงมาค่ะอีเหี้ย
แถวนั้นมีวอร์ดปะน่ะ
พี่เล่นเซิร์ฟนอกไหมครับเล่นแต่เซิร์ฟไทยเล่นแต่เซิร์ฟไทยค่ะเซิร์ฟนอกไม่ได้เล่นค่ะแต่เซิร์ฟนอกคนมันเออ <laughs> มึงเดินมาสิ
พุ่งพุ่ง
หนีไปไหน
รู้ค่ะว่ามึงจะพุ่งเห่าหากูอีห่า ขยันมาวางเนาะมาเดี๋ยวเดินให้
อืม
จบ
ระวังได้แค่นั้นด้วยนะทำให้แตกอะไรไม่ได้นะ เฮ้ยพี่คริสโดนพี่คริสสัญญาได้ไหมคะ
ล็อกล็อกแค่นี้มันก็มาไม่ได้แล้วล่ะ
โดนให้ได้พัก
ข้างหลังข้างหลังมีคน teleport
จ้า
เฮ้ย ตอนนี้หมด
โอ้ยขอโทษขอโทษ
อู้
ว้ายหมาหมากัดฉันหมากัด
ทำไมใส่หัว ทำไมใส่หัว
โอ
โอ๊ย
้
คือเมื่อกี้จะรอดแหละ แต่ว่ามันสมัยใส่หัว
แต่ถ้าเปิดเลยตอนนี้
ฉันอยู่ข้างหลังสุดเลยฉันสบายมากฉันยิงอันนี้ให้เดี๋ยวฉันยิงอันนี้ไปให้
เอามาสวเหรอ
โอ้โห
อะไร อะไรมึงสองนัดค่ะ เล่นแง่เฮียอะไรบนแต่มองทางนู้นเหรออีตาเหล่เอาบาลอนเถอะ
มังกรเกิดแปลมังกรก่อนไหม
เอาบาลเออมังกรก่อนก็ได้ปะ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 ตัวที่สี่ละไปเถอะ
มังกรดีกว่าชัวร์ดีกว่าชัวร์ดีกว่าไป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 
มันไม่มีชาโคแกไม่ต้องกลัวฉันไม่กลัวหรอก ไปกับพี่คริสก่อนเดี๋ยวอีหมามันโดดช็อกหีฉัน ไป
ไป
เฮ้ยอย่าพึ่งรีบเลย ยิงตัวละนัดก็พอค่ะ ข้างบนกำลังไปข้างบนกำลังไป เดี๋ยวเอาบอลลอนต่อนะสาวๆ
ไม่กล้าเข้าบ้าน
เกือบตาย
เออมีบูปะขอได้ไหม
ทำไม ไม่ถึงขั้น ultimate ใช่ไม่ถึงขั้น เออนั่นความไม่ได้ความพังเอาทำไม
เอาเลยพี่
นี่นังนี้ไม่ก็แต่มาถึงใช่อันนั้นแต่ก่อนมันโหดนะเฮอริเคนกับธนู
รอเอา
เฮอริเคนกับธนูกันเลยธนูกับเฮอริเคนธนู passive เออ passive กับเฮอริเคนใช้กันได้โคตรโหดเลย
ตาโค อยู่นู่น ตัวจริงเคลียร์วอร์ดอยู่
มันแยกร่างปลอมว่ะ
นักบอลกูก็ซูมหมดไม่สนลูกใครค่ะ
ตัวจริงมันอยู่นะ
มีฮิวอยู่เอาอีกข้างหลังก่อนอีกข้างหลังก่อนอีกข้างหลังก่อน
ปล่อยดีไหม
ลงมาทำไมรีบลงมาทำไมคะมึงรีบลงมาทำไมรีบลงมาทำไมมึงรีบลงมาทำไม รีบลงมาทำไมรีบลงมารีบลงมาทำไมควยยัดแม่
กรรมการให้
แล้ววีฉันเกิดค่ะ
สิบรอรอสิบวิก็ได้พี่คริสน่าจะรอทันอยู่อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวชาโคมาอันนี้ ตีเลยก็ได้มั้งได้ไหมเนี่ยห้าวิ ห้าวิ ชาโคมาแล้วชาโคจะ
สอง
skill เตรียมตัวหนึ่งยิง
โอเคขอบคุณค่ะ
ทันปะได้ไหม
ทันทัน
ได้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 
ไปแล้ว
ออกอะไรต่อดีอะ
ดีอ่ะ
อิมพีเรียลแม่งเลยหมั่นไส้
มึงกลับมาสิมึงกลับตรงเงามาสิเต็มเต็มนะแถบนะเพื่อนเล่นเหรอ
โอ๊ยมึงหยุดดิ
หยุดเล่นกับกูเดี๋ยวนะอีดอก กลับบ้านกันก่อนสาวๆลิงสู้สู้ได้ฉันมาแล้วลิงฉันไปช่วยลิงก่อน ไม่ต้องกลัวลิง ถือเวลาที่จะชายนิ่ง โอเค มันไม่อยากให้ฉันไม่อยากให้แก
อืมถ้ามันให้พาสเวิร์ดไปน่าจะน่าจะอืมมามัมมี่
ให้พี่ไปเดินลอดตีนเลยไหม
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะไปได้เลยค่ะเรามีซอนย่ามีอะไรอยู่
โอ้ขนาดนั้นเลย
เกรงใจจังค่ะ แต่ว่า ไม่รู้
แต่วิ่งเลย <chuckles>
ไปทำ
แป๊บนึงนะของน่าจะได้อยู่นะ
มันกลับแล้วอะ
ดันไปเอาอีฮีกันเถอะเราไปเอาอีฮีกันเถอะบาลอนเรายังมีอยู่
โอ๊ย
ช้าๆได้พระสอน
เฮ้ยหมาหมาไม่มีแฟดไม่ต้องกลัวหมาไม่มีแฟด นี่นะคะ
เฮ้ยอยู่นี่
อ๋อเลฟซี รอฉันด้วยเด้ คือที่
กรึบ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 
ยำ
จากการความดีนะ
แหละ
ไปที่อะไรอีดอก
เออ
เสีย skill ไปหมดแล้วนะ
เบิร์ดเพอร์เจอร์ค่ะ มันอยู่ไหนขอมองเห็นหน่อย
อยู่นี่ เฮ้ยมันแยกร่างทัน
เบิร์ดอะไรเพอร์เจอร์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 อีดอกกูยิงหมดนะไม่สนลูกใครนะเออมึงมาสิ
อ้า
ชาโคอยู่ตรงเนี้ย
ไม่มาบ้านเขาแตกนะ
การบ้านได้ ไม่มาการบ้านป้อมแตกเนาะ อย่าทำซันหน้าค่ะ
แรงมาก อู้แรงมากอ๋อ
อย่าทำซันหน้าค่ะอย่าทำซันหน้าอย่าทำซันหน้าค่ะอย่าทำซันหน้าค่ะ
อุ้ย
โอ๊ย
อยู่ด้วยนั้นน่ะ
อะ
ติดตัวปอเอ้ยติดลูกน้อง
อะ อ
แต่ว่า
ี
อีลูกน้องมันน่ารำคาญอะ มันบังเยอะบังแยะมากอะ
มันกันได้ทุกอย่างอะคือลูกน้อง บังอ่ะ
ไม่ได้กลัวนะเพื่อนเล่นหรอก
กันทุกอย่างที่จะเข้ามาหาเจ้านายมัน แม่
อีหมาหีหลวม
อุ๊ย
มันก็คลอดเยอะอยู่นะ
น้องหมาคือดาคินตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ น่าจะ
What the fuck
น่าจะมาอีกแล้วมั้งเดี๋ยวคงมาอีกแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คงไม่สุดท้ายหรอกมั้ง
กำลังไป
อุ้ยมันโล่เด้ง
กำลังไป อุ๊ย
ฮะอีนี่ legendary แล้วเหรอ <laughs> ซอนย่าซอนย่า นี่แน่แล้ววิ่งค่ะ
ไปไม่ทันค่ะ
แล้ววิ่งค่ะนี่แน่
เอลเดอร์
เอลเดอร์ยายพัช
ได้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 
พี่กี้บอกให้หน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องนี่แน่เอลเดอร์กำลังไปอย่าเพิ่งเปิดนะคือแอปตอแหลก่อนอย่าเพิ่งเปิดรอฉันนิดนึง
มันเปิดหมามันเปิดเอ้ยมันพุ่งไปแล้วมันพุ่งไปแล้วเอาเลยเอาอีหมา
นั่นแหละมัน มันอติไปแล้วด้วยมันอติไปแล้วด้วย
ใช่มาลาติใส่ฉันไปแล้ว
จบ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอสักสิบวิแล้วค่อยเริ่มตี
ไม่ได้แปดเลยเหรอ
รอสิบวิค่อยเริ่มตีรอสิบวิค่อยเริ่มตี
<laughs> ผมแฟดเลยว่าเมื่อกี้ ได้เลยค่ะ
ปกติคนติละคนติยิงช่วยก็รู้สึกแย่เลยนะเนี่ยแบบเราไปรัดเขา
เดี๋ยวรอนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
นี่ไง
มาแล้ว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 
นะ
ตีได้เลยนะแต่ว่าอีทาริยาจะมานะทาริยามานะระวัง
ได้นะแต่
อยู่อยู่อยู่ฝั่งเดียวกัน
นะมันก็แรงเหมือนกันนะ
แรงก็เท่านั้นแหละฉันมีซูมค่ะ
มันไม่ได้เอามันเอาเอาหนูตายชิ้นเนื้ออะไรอ่ะ
มันมันออกไปนี่แล้วแบททีแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรคะอะไรคะ
ไม่นะคะน้อง
อะไรคะ
สามนัดนะคะเพื่อน
อะไรคะ
ไม่นะคะน้อง
เล่นหรอ ไม่เล่นนะคะ
ไม่รู้
ไม่เล่นค่ะ
บอกเขาได้คำเดียวค่ะว่าไม่เล่นค่ะ
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หกโรงเรียนบ้าน
บอกเลยว่าไม่เล่นนะคะยิงไส้แตกหมดนะเพื่อนเล่นหรอ
ดาวสวยดาวเลิศดาวเก่ง
กูบอกเลยว่า เอาเอ็กซอร์ก็เอาไม่อยู่นะคะมึงมาค่ะอีเหี้ย เดี๋ยวพี่จะปลดโล่ให้อีกทริยาเนี่ย มันอยู่ไหน นี่ไง เดี๋ยวปลดโล่ให้
หนึ่งสองสามปุ้ง <laughs>
ก็มาสิ ก็มาสิกูยิงไส้แตกหมดนะกูยิงไส้ไส้แตกหมดนะ ก็มาสิกลัวมึงเหรอมึงจะไปไหนอีหมากะหรี่
ยังไม่ทำให้หนูยังไม่ทำได้มาเลย
กะหรี่จริงเพราะลูกดกเกินถ้าไม่อยากจบก็ไปดันบนแค่นั้นเองจบ
ปล่อยนี่แหละค่ะอยู่นี่แหละ
อีบ่ากีหลวม
ก็อยู่ก็อยู่ไป
ฮัจจู
ว้าย
ขอ ขอ double ขอเบิ้ลนะคะสองตัวนี้หนูขอ
ได้ค่ะจัดไป
จะได้หรือเปล่า
ได้หนูเชื่อว่าหนูทำได้
ไม่อีป้อมเนี่ยเราจะเราจะ
มินเนี่ยน ไม่ตีคีปถ้าตีคีปเดี๋ยวมันเดี๋ยวคีปมันนี่อย่าเพิ่งไปสนใจป้อมคีปไอ้ขอเผลอตีหนึ่งแมตช์
โอ้โห
โอเคจบ
มันมาละมันเผลอตีมันไปติ๊กไงจะไปหยุดป้อมแล้วมันยิงนะแล้วแรงเกิน
โอเคจบแล้ว โอเค
อืม